สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเฮียหมีอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเฮียจะมาสอนเกี่ยวกับการเล่นบาคาร่าออนไลน์ ว่าคุณเล่นยังไงแล้วทุนแค่หลักร้อยขึ้นไปครึ่งแสนนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับผมครึ่งแสนครับผมครึ่งแสนเออ สำหรับคนที่กำลังมาติดตามช่องเฮียหมีนะครับ เออเฮียเนี่ยเป็นช่องสอนเทคนิคเกี่ยวกับการเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับผมจากประสบการณ์โดยตรง เออ วันนี้เฮียจะมาสอนเทคนิคการเดินเงินและก็การอ่านเค้าไพ่บาคาร่าออนไลน์อย่างเช่นเคยนะครับผม เออวันนี้เราอยู่ที่ sa Gaming บาคาร่าออนไลน์นะครับ วันนี้เฮียพกทุนมาแค่สองร้อยเก้าสิบห้านะครับผมเออหรือว่าเลขกลมๆไปที่สามร้อยนะเออไม้แรกก็บวกไปแล้วนะครับผมเออ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เฮียพูดหลังลง เออลงการเดิมเดิมพันนะครับผมเออเพราะว่าเฮียต้องแยกประสาทนะเออ ต้องแยกประสาทในการเล่นแล้วก็ในการพูดอธิบายให้ทุกคนนะครับหรือว่าให้คนฟังเออ มานี่เขาลงไปที่ player ห้าร้อยเก้าสิบนะครับผม เออ สำหรับใครนะครับที่กำลังมาดูใหม่หรือว่ากำลังติดตามใหม่นะครับ สามารถย้อนกลับมาดูคลิปเก่าๆของเฮียได้ เฮียได้อธิบายเกี่ยวกับบาคาร่าออนไลน์กราฟบาคาร่าออนไลน์นะครับผมไว้อย่างละเอียด และแจกเทคนิคดีๆในการเล่นให้ทุกคนนะครับผมเออ มีโอกาสถูกมากถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันคือ ช่วยให้เราตัดสินใจในการเล่นนะครับผม ไม่ใช่เหมือนสูตรนะครับที่บอกว่าให้เราลงอันนี้แล้วเราก็ลงตามแล้วเราก็เสียนะเออมันไม่ได้เหมือนสูตรเสมอไปนะ เทคนิคกับสูตรเนี่ยมันคนละโลกกันเลย เออ สูตรเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อยู่ๆคุณก็ อยู่ๆมันก็แบบแรนดอมให้คุณใช่ไหมล่ะ การเล่นบาคาร่ารอบนึงเนี่ยหรือว่าห้องในห้องนึงเนี่ย มันใช้ไพ่มาสามสามตำสามตำรับสี่ตำรับ เออหรือว่าสามสำรับสี่สำรับนะครับเออขออภัยนะครับถ้าพูดผิดเออ แล้วคุณดูดิมันจะเดาถูกได้ไงไพ่มีเป็นสองร้อยใบอย่างเงี้ย เออคิดดูดิ แต่กับคุณอ่านกราฟอย่างเงี้ย กราฟมีแค่แบบ ไม่กี่ตัวคุณก็รู้แล้วอ่ะใช่ปะล่ะเออมันคือจดสถิติย้อนหลังให้คุณดูอย่างเงี้ย เออมันเล่นง่ายกว่าแล้วแบบสูตรเงี้ยคือมันเดามามั่วๆคุณจะรู้ได้ไงว่ามันถูกไม่ถูกอ่ะเออเอาดิ ตอนนี้เฮียก็บวกมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วนะเออทุนแค่สามร้อย อ่าสังเกตจากกราฟเขาไพ่สามเกลือนะ เขาไพ่โป่งมีมาแดงครับเขาไพ่ทึบมาน้ำเงินเขาไพ่ไม้ขีดมาน้ำเงินนะเฮียขอตามสีข้างมากนะเออขอตามสีข้างมากนะ ลงไปที่ player ห้าร้อยนะเออ สำหรับใครนะครับที่กำลังมาดูช่องของเฮียใหม่ๆนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเฮียด้วยนะเออ เฮียจะมาลงคลิปทุกวันนะครับผมเกี่ยวกับเทคนิคดีๆ และวิธีการเล่นวิธีการเดินเงินให้ทุกคน ได้มีตังค์ใช้นะครับผมเออ ง่ายๆแค่ปลายนิ้วของคุณอ่ะเออบอกเลย แค่คุณแค่เล่นแบบปลายนิ้วกิ๊ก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 อ่ะคุณก็ได้ตังค์แล้วอ่ะเออยัดเข้ง่ายขนาดนี้ โอ้หาได้จากที่ไหนอีกใช่ปะล่ะ เออ อ่ายัดเข้ชนไปเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะชน เออมานี้ เฮียขอลงไปที่เออ จากกราฟนะครับผมเฮียขอลงไปที่ Banker เจ็ดร้อยนะเออลงไปที่ Banker เจ็ดร้อยนะ วันนี้เนี่ยเฮียมาสอนเทคนิคดีๆถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆก็ตั้งใจฟังนะครับ เออถ้าคุณพี่เนี่ยหรือว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ย มีเทคนิคดีๆไว้อยู่แล้วก็ยินดีด้วยครับผม แต่สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมเออบอกเลยเฮียจะมาอัปเดตเทคนิคดีๆอย่างนี้เสมอนะ เออ สำหรับใครนะครับที่สนใจกลุ่มนำเล่นหรือว่า เทคนิคดีๆนะครับผม สามารถแอดไลน์มาบอกเฮียได้นะครับผมเออทักมาขอเทคนิคฟรีหรือว่าขอเข้ากลุ่มได้นะเออ กลุ่มของเฮียเนี่ยนำบวก สี่ห้า ไม้ติดประจำทุกวันนะครับผมเออบอกเลยนำบวกตลอดไม่มีลบเอเค สามารถเข้าเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวเฮียได้นะพร้อมกับเทคนิคดีๆแจกลงกลุ่มทุกวันและมีแจกเงินนะครับผมที่สำคัญที่สุดเลยนะแจกเงินลงกลุ่มทุกวันเออยัดเค Banker รอบนี้ครับเฮียขอลงที่ Banker หนึ่งพันห้าสิบนะเออ ขอเทหมดหน้าตักเลยนะ มาตะกี้เสียไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเสียจริงๆเสียให้เห็นนะครับผมเงินจริงๆ ที่คุณจับต้องได้เลยนะเออเสียก็เสียให้เห็นนะยัดเข้ โอ้โหเรียบร้อยไปดิกงกงไปดิยัดเข้แดกมาแดกมาเออแดกมา อือหือกลมๆไป โอ้โหกินนิ่มอ่ะบอกเลยกินนิ่ม อ่า สำหรับใครนะครับที่ ยังไม่เข้าใจเทคนิคของเฮียนะ สามารถทักมาสอบถามที่ได้ที่ ไลน์ แอดของเฮียเลยนะ ที่ ไลน์ข้างล่างเลยนะเออ สำหรับคาสิโนออนไลน์นะหรือว่าคาสิโนคาสิโนสดเนี่ย เออมันคือ การที่เขา เขาเรียกว่าเออเล่นกันแบบสดๆเห็นๆไม่ใช่เอาเทปมาให้คุณดูนะ เออและกราฟเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่คุณเนี่ยควรจะศึกษาและเรียนรู้นะเพราะว่ามันเป็นคาสิโนสดใช่ไหมเราเลยต้องดูต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกราฟเพราะมันเป็นกราฟที่มันไลฟ์สดนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจดมาแล้วหรือว่าตามโปรแกรมอย่างเช่นสูตรอะไรพวกนี้ที่มันโกหกมานะครับ เออมันไม่ได้จดมามาก่อนนะ อันเนี้ยมันให้เล่นกันสดๆเล่นกันเห็นๆเลยนะเออมันจะโกงคุณไม่ได้หรอกบอกเลย เออ เรียบร้อยบวกมาอีกดีบวกมาอีกดีเออ ตอนนี้เขาไพ่มาปิงปองนะครับผมเออเขาไพ่มาปิงปองนะ เออสังเกตง่ายๆนะจากห้องเนี้ยสถิติก่อนหน้านี้มันมาปิงปองยาวนะแล้วก็ตัดขึ้นมาเหมือนจะเป็นมังกรแต่มันก็ไม่มังกรก็ตัดลงไปนะเออ เฮียว่าก็มังกรแน่นอนเออเพราะว่าสถิติก่อนหน้านี้มันมามังกรนะ เออแล้วก็ตัดลงไปที่ปิงปองเออถ้าสมมติปิงปองยิ่งมายาวมังกรยิ่งยาวใช่ปะล่ะเออแล้วก็ตัดไปลงปิงปองมังกรจะสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะเออบอกเลย สังเกตง่ายๆนะเออโหปอกเก้ายัดเข้แดกไปดิเออ ง่ายแค่นี้คุณก็ได้เงินไปแล้วอ่ะเออ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจกับกราฟบาคาร่าออนไลน์นะครับผมสามารถทักมาสอบถามเฮียได้เสมอนะเออยัดเข้ อ้าวสำหรับใครนะ ที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นดีๆหรือว่าอะไรนะเออ สามารถทักมาขอเข้าร่วมกลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกับเฮียได้นะ เออ จัดไปครับผม player ไม้นี่สามพันนะครับผม player สามพันเย็ดเข้ ปิงปองยาวแน่ๆปิงปองยาวแน่ๆเออสังเกตได้ง่ายๆเลย โอ้โห เปิดไปโอ้โหหน้าเจ็ดนะมันหน้าห้า หน้าเจ็ดนะโอ้โหแม่งเราสองแต้มว่ะเย็ดเข้จั่วไป โอ้โหจั่วหนึ่งมาอย่างนี้โดนอยู่ครับเออเย็ดเข้โดนไปทีอ่าไม่เป็นไรนะ เล่นให้เสียก็เสียให้เห็นนะบอกเลย ได้ก็ได้ให้ดูอ่ะเออ เรามีแจกทุนกันนะครับผม ในกลุ่มครอบครัวนะเออเรามีแจกกันตลอดนะบอกเลย อันนี้บอกไว้ก่อนนะ และสำหรับใครนะครับที่สนใจเทคนิคดีๆแบบนี้สามารถทักมาขอเทคนิคฟรีได้นะเออ และผมขอเตือนเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสูตรบาคาร่าที่บางคนยังใช้อยู่นะเลิกใช้เถอะครับเออเพื่ออนาคตที่ดีของคุณอ่ะเลิกใช้เถอะครับ ผมขอบอกไว้เลย มันแม่งไม่จริงหรอกเว้ย ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองไปถามไอ้คนที่มันใช้มาก่อนหน้านี้อย่างนี้ดิ อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็เคยใช้อ่ะ เออแม่งไม่ได้ แต่ผมกลับมาศึกษา ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง กลับมาตั้งใจศึกษาเกี่ยวกับกราฟบาคาร่าออนไลน์เทคนิคบาคาร่าออนไลน์อย่างจริงจังและ อย่างแบบเออเขาเรียกว่าแบบเออจริงจังอ่ะเออ ทุกวันนี้ก็แบบมีตังค์ใช้เหลือๆเพราะอะไร เพราะว่ามันเขาเรียกเป็นการลงทุนนะเออลงทุนเวลาให้คุณไปศึกษากับมันดีๆ ตั้งใจศึกษา แล้วคุณเนี่ยจะทำกำไรจากมันได้มากเลยนะเอองั้นขอเทที่ player หมดหน้าตักเลยนะไม้เนี่ย เออ เนื่องจาก ส่วนใหญ่กราฟถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะสามตัดหนึ่งนะเออ มันจะมาปิงปองมังกรปิงปองมังกรก็ขึ้นมาสามตัดหนึ่งนะเออนี่ไงป๊อกแปดดิยัดเข้เออโหไพ่คู่ด้วยยัดเข้ ไพ่คู่มาเฉยอ่ะ โอ้โห อ่าจัดไปกันต่อครับไปกันต่อครับผมไปกันต่อไม้ต่อไปครับผมเออ ไปกันต่อไม้ต่อไปครับ อ่าไม้นี้ครับผม เอ่อ สังเกตจากไพ่สามเกลอนะ มาน้ำเงินสองแดงหนึ่งอย่างนี้ เออเฮียขอ ลงตามไปนะครับผมตามสีข้างล่างไปที่ player หนึ่งหมื่นนะเออ ถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจกับเทคนิคตรงไหนนะ สามารถทักมาสอบถามเฮียได้เสมอนะครับผมเออ หรือว่าต้องการเทคนิคใหม่ๆนะ สามารถทักมาได้เสมอนะครับผมเออยินดีต้อนรับเออ อ้าวบวกมาอีกหนึ่งหมื่นครับผมบวกมาอีกหนึ่งหมื่นยัดเข้ โอ้โหตอนนี้สามหมื่นแล้วนะตอนนี้สามหมื่นแล้วนะเออ อ๋อเฮียลืมบอกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ คือการตั้งเป้าหมายของคุณนะว่าวันนี้คุณทำกำไรเท่าไหร่ถ้าคุณถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยคุณควรหยุดทันทีไม่ใช่ว่าคุณเล่นต่อไปเรื่อยแล้วคุณอาจจะหมดตัวได้คุณควรหยุดที่เป้าหมายของคุณ ว่าถ้าสมมุติวันนี้เฮียตั้งเป้าหมายไว้ที่สี่หมื่นนะตั้งตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายไว้ที่สี่หมื่นถ้าเฮียถึงเป้าหมายเนี่ยเฮียก็อยู่ทันทีนะเออเฮียไม่โลภเพราะว่ายิ่งโลภทำให้คุณยิ่งเสียคนโลภอ่ะเป็นคนที่จนเสมอเว้ยความคิดของคนจนอ่ะชอบโลภเออเฮียขอฝากไว้เลยนะ อย่าโลภนะ เออ ยังไงยังไงคุณก็ได้ถอนแน่นอนถ้าคุณไม่โลภอ่ะเออโอ้โหเนี่ยถึงเป้าหมายแล้วนะถึงเป้าหมายแล้วนะเออ สำหรับวันนี้เฮียก็ขอไปก่อนนะครับ